ใครอะ ใครวะ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย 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 อย่าอย่าอย่ายิงอย่ายิง นี่มันถือปืนด้วยทุกคนดูดิ เฮ้ย มันเล็งมาหาผม เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็สวัสดีคนดูทุกๆท่านเลยนะครับผม คลิปนี้เนี่ยเอ่อ ผมเนี่ยคิดถึงน้องคนป่ามากๆเลยนะ ไม่ได้มาหานานมากๆเลย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงมั่ง ผมก็เลย จะพาทุกคนเนี่ยเอ่อมาหาน้องคนป่านะ ผมมาเตรียมเอ่อผลไม้แล้วก็เสื้อผ้า ก็มีอาหารอยู่ในกระเป๋าผมนะ มีแอปเปิลสามลูกแล้วก็เสื้อผ้านะครับผม แต่ว่าไม่ได้มาหาน้องเขานานแล้วไม่รู้ว่าน้องเขาอยู่ที่ไหนนะ เอ่อหรือว่าอาจจะย้ายถิ่นฐานไปหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวผมลองไปดูที่เก่าที่ผมเคยเจอน้องก่อนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า ก็ด้วยที่ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับผม แต่ว่าช่วงหน้าฝนแบบนี้แล้วก็ยุงเยอะอย่างเงี้ยเนี่ยผมก็เป็นห่วงแล้วก็คิดถึงน้องเขามากๆเลยนะ ก็เลยเตรียมเอ่อข้าวสารอาหาร แล้วก็พวกผลไม้แล้วก็ เอ่อเสื้อแขนยาวนะ ยุงเยอะอย่างเงี้ยเนี่ยเอ่อต้องจำเป็นต้องใช้นะทุกคน หวังว่าน้องเขาจะจำผมได้นะ เออ แล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยผมพยายามจะสะกดรอยตามน้องเขาไปนะ แต่น้องเขาอะ ไม่อยากให้ผมรู้ที่อยู่ของน้องเขาอะก็เลย ไม่ยอมให้ผมตามไปนะ ก็ เลยไม่รู้ว่าที่อยู่น้องเขาอยู่ตรงไหนแน่ชัดนะ ก็ไม่รู้ว่าครอบครัวของน้องเขาเนี่ยจะปักหลักเป็นแหล่งอยู่ที่เดิมหรือเปล่า หรือว่าย้ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ผมเองก็ไม่ไม่ไม่รู้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเดินตามหาน้องกันดีกว่านะทุกคน ไป เยอะมากๆเลยว่า น้องก็จะเป็นยังไงวะเนี่ย ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเอ่อผมมาถึง เอ่อจุดที่ผมเคยเจอน้องเขานะตรงนี้นะ ถ้าทุกคนยังจำกันได้คือจุดนี้นะผมเคยเจอน้องเขานะทุกคน นะ ดูจากสภาพเนี่ยเหมือนไม่มีใครมาแถวนี้เลยนะ หรือว่า น้องเขาอาจจะไปแล้วจริงๆวะ เอ้ย นะ ตรง บริเวณจุดนี้ทุกคนนะ ด้านหลังผมเนี่ยที่เป็นเพิงหินที่น้องเขาเคยเอาของให้ผม เออนะ นะ มะละกอแล้วก็มาผักไอ้นั้นนะทุกคน มะละกอลูกใหญ่ๆเลยที่น้องเคยให้ผมนะ ไม่มีไม่อยู่ นะ ทุกคน ไม่มีวี่แววว่าจะมีใครอยู่ตรงนี้เลยนะ อ่าเดี๋ยวลองไปดูอีกจุดหนึ่งนะทุกคนนะ ผมว่าน่าจะมาเสียเที่ยวเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่ผมเคยเจอน้องเขาล่าสุดเลยแบบล่าสุดเลยคืออยู่จุดข้างหน้านู่นนะครับผมแต่เราต้องเดินทางไปต่ออีกนิดหนึ่งครับทุกคน ไม่เจอเว้ย น้องเขาไปไหนวะ ยุงเยอะจริง ไม่เจอร่องรอยเลยวะ ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเอ่อคือผมมาถึง จุดที่ผมเคยเจอน้องล่าสุดนะแต่ว่า คือมันไม่มีร่องรอย ของคนหรือว่าของอะไรเลยแม้กระทั่งสัตว์ในแทบจะไม่มีเลยมั้งอาจจะมีร่องรอยไก่ป่านิดหน่อย นะ เดี๋ยวหาดูอีกสักนิดหนึ่งนะทุกคนเพราะว่า น้องอาจจะแบบว่าเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆอาจจะไม่ไกลกันก็ได้นะ ผมก็เดินหาดูก่อนหลายรอบนะ นะ ตรงบนเฮ้ย ใครอะ ใครวะเฮ้ย อ้าว เฮ้ย นี่สองคนเหรอ มันยิงผมเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย ผมโดนโจรดัก ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ย เฮ้ย อย่าอย่าอย่ายิงอย่ายิง อย่า เฮ้ย อย่ายิงอย่ายิง เฮ้ย มันมีกันกี่คนวะเนี่ย อ้า เฮ้ย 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 ไอคนนั้นถือปืนไหม มันล้อมทางออกผมไว้นะไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ย ไอคนนี้มันถือปืนด้วยทุกคนดูดิ เฮ้ยมันเล็งมาหาผม เฮ้ย ช่วยด้วย โอ้โหน้ำเพียบเลย น้ำเพียบ ช่วยด้วย ตอนนี้เนี่ย พวกโจรมันตามมาไม่ทันแล้วนะผมวิ่งมุดเข้ามาดงหนามันคงตามมาไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย มันจะทำอะไรกันวะ มาที่แอบไป หมอกแม่งไง ได้ยินเสียงไหม ผมนอนแอบนะถ้าขยับตัวเนี่ยรู้กันขึ้นมาของผมแน่นอน อะไรของมึงวะ มาทำอะไรได้ไง เมื่อกี้ยังได้ยินกูอยู่เลย เออ
มึงเจอแล้ว
ยุงโคตรเยอะ
โอ้ยยิงไส้ไหลเลย
เก่งเราให้ทั้งตัวเลย
มันเนี่ยเอาเก้งก่อน
มองไม่เห็น
ไม่เจอก็ตุ่มฟรี
ยุงโคตรเยอะ
นอกเก้งไว้ไง เออ
ไปไปขึ้นไปทางนู้น ไปตาม
ตามไปตามไปไอ้ตัวบนเลย กูว่ามันแอบที่ไหนที่
มันยังอยู่ปะ มันไปแล้ว อยู่ น่ากลัวมาก ผมผมไม่กล้ากดดับกล้องแม้กระแม้กระทั่งทีเดียวนะ กลัวจะมีอะไรเกิดขึ้นกับผม จะได้มีหลักฐานนะ ก็แทงมาเลยทุกคน ไปไหนวะ ผมต้องเดินกลับไปทางหนึ่งนะเนี่ย ผมแอบอยู่ตรงนี้นะทุกคน มันเป็นหลุมนะทุกคน มันเป็นหลุม ยุงเยอะชิบ กัดที่แดงทั้งตัวนะ จะไปทางไหนได้วะเนี่ย มันล้อมทางเข้าออกผมไว้วะ จริงมันก็ไม่กล้ายิงผมเท่าไหร่มั้งถ้าไม่กล้ายิงผมมันคงยิงไปแล้วนะเหมือนจะขู่เอาของผมยังไงไม่รู้อะ เหมือนจะขู่อะ แบบว่าให้ผมกลัวแล้วก็หยุดให้มันจับตัวอย่างเงี้ย แต่ผมวิ่งใส่ดงลงดงหนามหมดเลยนะทุกคน ไม่สนใจนะ เวลาอะดรีนาลีนมันหลั่งนี่ทำอะไรได้หมดนะ ยุงเยอะชิบ ขอพักก่อนนะทุกคนนะ แล้วก็จะหาทางออกทางอื่นอีกนะ โดยไม่ให้พวกมันรู้ตัวนะ ผมกลัวมันจะมีมากกว่าสองคนนะดิ มันบอกให้ดักไว้ดักไว้ดักไว้ ผมก็วิ่งทะลุมานี่ดิ ตอนนี้เสียงมันเงียบไปแล้วนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะหาทางออกไปจากป่านี้ก่อนนะทุกคนนะ ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยเออคือผมหลบหนีออกมาได้ ใกล้จะถึงปากทางเข้านะทุกคนนะ ไม่รู้ว่า มันจะตามผมมาอีกหรือเปล่าเฮ้ย อะไรวะอยู่แค่ตรงนี้เองเหรอวะ เดี๋ยวผมเอ่อ จะต้องหาทางออกไปก่อนนะทุกคนนะ ระหว่างทางเนี่ยผมคงไม่ถ่ายคลิปให้ดูนะ ตอนแรก ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นน้องคนป่านะตอนผมเจอคนแรกมันได้ยินเสียงเหยียบใบไม้ผมเข้าไปทักว่าเออใคร ก็อีกคนหนึ่งอยู่ด้านข้างผม เฮ้ยเข้ามาปั๊บผมหันไปมองปั๊บมันยิงใส่ผมแหละ แต่ดีไม่โดนผมสักนัดอะ ยิงระยะประชิดเลยนะ ถ้ามันต้องการจะเอาชีวิตผมเนี่ยผมว่าระยะนี้อาจจะไม่พลาดนะ แล้วมันไล่ยิงไล่ยิงไล่กวดผมแล้วไล่ยิงอีกนะ บอกตามตรงว่าผมกลัวแล้วก็ตกใจมากนะ ยิ่งไอตอนที่ผมกำลังหมอบหมอบอยู่ในหลุมนั้นนะ หมอบปั๊บแล้วก็มีโขดหินบังไว้ผมไว้อยู่นะมันก็หายอยู่ตรงต่อหน้าผมเองไม่ไกลมากนะ ผมคิดว่าผมจะแบบว่าไม่รอดแล้ว จากดูจากสภาพการเนี่ยมันคง ไม่อยากต้องการเอาชีวิตผมอะต้องการของที่อยู่ในกระเป๋าผมอะ เออแล้วถ้าเป็นอย่างนี้แล้วน้องคนป่าล่ะเป็นยังไงบ้างวะ ก็ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเดี๋ยวผมต้องหาวิธีทางเอ่อหาทางแล้วก็หาวิธีที่จะหลบหนีออกไปให้ไกลที่สุดแล้วก็ ต้องอ้อมเขาอีกนะ ผมต้องเดินอ้อมเขานะจากทางที่ผมมาเนี่ยคือมันใกล้ๆนะไอ้นี่ ผมกลัวมันจะดัก ดักไว้ตรงปากทางเข้าที่ผมมานะทุกคน นะ ดูโดนนุงโดนหนามข่วนโดนอะไรข่วนหมดทุกอย่างหมดแล้วทุกคนดูนะ เดี๋ยวดิ นะ อันนี้ผมวิ่งใส่ลวดไอ้ใส่หนามมานะแล้วก็ ต้องอยู่นิ่งๆนะไม่กล้าขยับตัวเลยเมื่อกี้เนี่ยยุงมันก็เลยกัดผมเยอะนะ แต่ตอนนี้ผมเป็นห่วงน้องคนป่ามากๆนะไม่รู้ว่า เป็นยังไงบ้าง ไอ้เจ้าโจรพวกนี้เนี่ย ไม่รู้มันมาอยู่ตรงนี้นานยังกบกบดานไว้นานยัง หรืออาจจะเป็นพวกพ่อค้ายาเสพติดหรือเปล่านะเพราะแถบนี้มันเป็นชายแดนนะ อาจจะสงครามยาเสพติดกันหรือเปล่านะผมบังเอิญมาเจอมัน อันนี้ผมก็สันนิษฐานไปทั่วนะไม่รู้ว่ามันเป็นใครกันแน่เพราะว่ามันปิดหน้าปิดตานะ โอเคทุกคน ก็คลิปนี้เนี่ยผมคงจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไม่ฝากอะไรเงี้ยนะผมก็จะรีบเดินทางกลับละ ตัวผมก็กลัวว่ามันจะตามผมมาทันนะ แล้วผมจะรีบไปดีกว่านะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนนะ